เอา เอาใส่ลูกเล่นใส่ลูกเล่นหน่อย อ่ะเตรียมลงเตรียมลงเตรียมลงเตรียมจบ ลงจบ จบจบได้แล้ว อ่า
มีจังหวะ
จังหวะนี้เป็นเป็นเป็นจังหวะอะไรครับ
โยเกต
จังหวะโยเกต
แบบ
โยเกตมันจะมีเร็วมีช้าหรือหรือ
มีช้ามีไม่ใช่ช้าปานกลาง
ปานปานกลางอย่าง
กับเร็ว
อย่างเมื่อกี้ที่ที่ไปยังตีเนี่ยเร็วหรือว่าปานกลาง
ปานกลาง
ปานกลางถ้าเร็วกว่านี้เป็นยังไง
เป็นก็ก็ตีก็เร็วเร่งไปหน่อยแหละ
หน้าทับยังเหมือนเดิมแต่ว่าก็คือเร็ว
เออเออ
เร็วขึ้น
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นอันนี้ก็คือจังหวัดจังหวะ
ปานกลางปานกลาง
จังหวะโยเกต
โยเกตปานกลางแต่เร็วเหมือนกัน
เพลงที่ใช้ที่ทั่วๆไปที่ใช้ในจังหวะโยเกตเนี่ยมันจะจะมีมีเพลงอะไรบ้างที่เล่นเล่นกันอยู่
โอ้โหนับไม่ถ้วนเลย
เพลงเพลงที่รู้จักกันโดยทั่วไปคือ
ก็รู้จักหมดเลย
ยกตัวอย่าง
เป็นเป็นเป็นเพลงรองแงงอ่ะ
ก็แบบ เออ มันมีเยอะแหละมีเยอะแหละ
มีเยอะ มีเยอะแต่งั้นเดี๋ยวเอาเอาเพลงแรก
มีเยอะ เพลงแรก
เพลงแต่ละปันแล้ว
อ่า
เอาไปยังพูดให้มันชัดๆชื่อเพลงว่า
Sue La Pan
Sue La Pan
ลาว
ความหมายความหมายความหมายของของเนื้อเพลง
ความ ความหมายของเนื้อเพลงก็ว่าแบบที่หมู่บ้านที่ริมชายเล
ครับ
เขาแบบสนุกสนานกัน
อ๋อเป็นเป็นการละเล่นกันแค่นั้นเอง
แล้วเล่นกันแบบว่าหาปลาได้เยอะๆอย่างนั้นเออเขาสนุกสนานนะ
อายุเพลงนี้
ของชาวเลย
อายุเพลงเนี้ยประประประมาณตั้งกี่ปี
เอ๊ะเบยิงนี่หกสิบเอ็ดเลยนะเกิดมามีแล้วเสียงนี้เพลงนี้
มีแล้ว ไม่ยังพอพอจะจำเนื้อเพลงได้ไหม มันมีอยู่นิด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 ใช่ไหม
มันมันได้หัวนิดนิดเลย
นิดนิด
อืม
นิดนิดที่ที่เล่นกับเบแฟมันก่อนอะ
อืมได้ได้แบบไม่มากคำสองคำแบบนั้นแบบส่วนมากมันจะ
มันเป็นยังไง
บรรเลงมากกว่า
อ๋อ
ส่วนมากก็จะบรรเลงมากกว่า
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวให้สมบัติตีกลองนะอ่ะไปยิงสาธิตหน่อย สาธิตเอาสักประมาณสัก สี่เที่ยวสี่เที่ยวเพลง
สี่เที่ยว
ครับ สารพันแล้ว
ผมกลองมาก่อนนะ
มันจะพลาดนิดหนึ่งไม่ได้ไม่ได้วอร์มไอ้นั่น
อ่ะ
ไม่เป็นไร
ตอนที่หนึ่งครับ
แอนแนวติ๊กติ๊กตอกติ๊กตอกไม่แนวหมดเลย
มีตัวนอน
ไม่พี่ตีก่อนเลย ตีก่อนเลย
หนึ่ง
อืม
อ่าครับตรงนี้อีก
ชัดเจน
ตอนที่หนึ่ง
ตอนที่หนึ่งสองเที่ยวไหม
อ่าโอเคครับ
สองเที่ยว
ครับสองเที่ยว
ครับ
แล้วก็ขึ้นตอนที่สอง
อ่าตอนที่สอง
โอเค
อ่าค่ะ
ตีกลับ
ตอนที่สอง
ครับ
โอเค
จบแล้วก็ขึ้นมาตอนที่หนึ่งแล้ว
มันจะมีหางสูงกลับมาเหมือนกับโยนเอาตอนถ่ายของตอนถึงหมัด
น่านั่น
อ่
เตา
เอาตอนท้ายเอา
า
อ่าเอาตอนตอนที่จะไปเยี่ยมครับเอาตอนตอนนี้เพื่อจะส่งออกหาง
เอา ตอน
น่า
อ่า
เอา
อืม อืมนี่
ข้อข้ออีกทีกินข้ออีกที
นะ
ขออีกเที่ยวขออีกเที่ยว
เฉพาะเฉพาะออกหางนี่ไปยัง
นั่นนะ
แล้วพ่อหางอีกเที่ยว
ไม่ต้องให้ไอ้ชัดเจนตรงนี้
นี่
ครับ
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้แกแกวอร์มตรงนี้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับคิดก่อนไปยัง
เนเนเนนี่เน นะ เนี่ย